มากูแทงให้อยู่สุดซอยสุดซอย สวยแล้ว สวยแล้วอุ้ย แล้วกูเอาไปสอง กูแทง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 แล้วกูเอากูเอาไปสามไอ้เจเอาไปสามแล้วกูตีแล้วกูตีแล้วกูย้ำวอนคิวแล้วกูเอาตัวนี้ก่อนเลยละกันตรงนี้กูไปหนึ่งกูไปหนึ่งแล้วกูแดนค่ะ มาผมวันนี้เจมก็จะมาเล่นทางด้านของ skin ใหม่เซฟิส
An enemy has been defeated.
โหเท่จัดเลยหมูป่า ปานสัตว์ป่า อยากเลือกดาบพิฆาตอสูรนะผม ซึ่ง skin นี้บอกเลยว่าเป็น skin ฟรีแต่ถ้าใครอยากได้ไวก็ให้เสียตังค์นะผมก็จะได้ไว ซึ่ง skill เท่ทุก skill คือเฟี้ยวจัดดูดิ โหจ้วงเละ รู้จักปลาปานสัตว์ป่า กระบวนท่าที่หนึ่งอะ
An ally has been defeated.
แล้วคือประเด็นมันพูดเยอะมากเลยนะไอตัวเนี้ย โอ้โหพูดไม่หยุด รูที่ใช้ก็เป็นเลด Assassinate Dragon หรือเลด Spirit Dragon นะผมใช้ได้เหมือนกันเลยนะ เฮ้ยมาแล้วจังหวะนี้บับแล้วกูโดดโดนแล้วกูแทงอุ้ยเชี่ยทีเดียว สวยละสวยละสวยโจเอ้ยเอามังกรก่อนได้ปะ เอามังกรก่อนได้ปะไหวๆเลยไหวๆเลยน้องชายอุ้ยเทนมาขาย carry กูตาย
An ally has been defeated.
เสียปะเนี่ยโอ้โหตาย
An ally has been defeated.
สองสยองขวาน
Enemy double kill.
เฮ้ยเข้ามาแทง แทงตี น่าเสียแล้วผม รูนอ่ะ พูดต่อครับผมพลังแฝงที่ใช้ก็เป็นสามแดงสองเหลืองครับผมนั่นคืออันแรกก็ถ้าเรา skill วิบวับ dash หรือว่า พุ่ง blink อะไรพวกเนี้ย จะได้ stack ครับผมสาม stack แล้วก็ตีเป็น แล้วก็จะบวกเป็น damage ขึ้นมาแล้วผม ซึ่งเซฟิสเนี่ยมันได้สามอยู่แล้ว หรือไม่ก็สองแน่นอนอยู่แล้วผม มันค่อนข้างที่จะไวมากเฮ้ยเอาหลักกูได้มังกรเฮ้ยต่อจุเอ้ย ตาเขบดิไอเจมโอ้ ตาเขนะผมจังหวะเมื่อกี้โอ้เกมตามหาอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโหนี่เราโดนตอมยับเลย เรื่องของพลังแฝงโอ้โหโดนเวทบูด้วยมั้ยนะ อันที่สองก็จะเป็นสร้างเอ้ยเชียได้มังกรสวยจัด เฮ้ยได้ dark ด้วยสวยจัดเลย สวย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 อีกกี้ อ๋อพูดพูดไม่จบเลยเรื่องพลังแฝง พลังแฝงอันแรกใกล้อ่ะ ถ้า skill วืบวับ จะตีแรงขึ้นง่ายๆเลยสามมีสาม stack ครับผม ซึ่ง Zephys เนี่ยมันหนึ่งแล้วก็ ulti เนี่ยได้แล้วแน่ๆสองครับผม ส่วนอันที่สองก็เพิ่มพลังโจมตีเวทกับพลังโจมตีธรรมดาอันที่สามก็จะเป็น curse เพราะอันนี้เจมจะเล่นเป็นสายกึ่ง damage กึ่งเวทอุ้ยแล้วกูแทง แล้วกูแทงโดนมาดีเรียบร้อยก็จะเล่นเป็นกึ่ง damage กึ่ง
Enemy.
กึ่ง damage กึ่งแทงครับผม เฮ้ยเชียแล้วสวยแล้วสวยแล้วยายายาอุ้ยอุ้ยเชี่ยบอลกิกกี้ถอยก่อน
Defeated. An ally has been defeated.
ถอยจูก่อน โหตายกันเกลื่อน ก็จะเอา curse มาส่วนพลังแฝงสีแดงที่สามผม เพื่อที่จะเอามาแบบว่าขาดเพื่อ damage ตอนแรกขาดนะ ส่วนที่อ่าพลังแฝงสีเหลืองก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นแล้วได้รับความแล้วได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นเฮ้ยอ้าวมึงโดดมึงโดดอะไรของมึงฮะ แล้วกูไม่ได้คิวสวย
An enemy has been defeated.
โหถ้าได้ตัวเมื่อกี้อีกตัวน่าชิวจัด ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆผมเราต้องรีบขึ้นทอยนะอันนี้เจมจะรีบขึ้นทอย ถ้าป่าเป็นเวทอะเจมจะรีบขึ้นทอยแต่ถ้าป่าเขา ป่าไม่ใช่เป็นเวทแล้วเป็นเวทแค่ตัวเดียวที่เป็นกลางอะส่วนใหญ่เจมจะไม่ค่อยออกนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ป่าไม่ค่อยโดนทางด้านของกลางอีกฝั่งหรอกกลางอีกฝั่งก็จะไปล้วงทางด้านของ carry หรือว่ากับอีกี้เราแต่ดูทรงละ ตานี้น่าจะเละนะทุกคนเพราะว่าเจมดูดิเฮียหนึ่งสามโอ้โห carry กูกับ offlane กูสองเลนข้างพิการละ สองเลนข้างพิการละสวละ ถึงเวลาที่กูต้องแบกแล้วสินะดูทรง อันนี้ก็คอนประมาณสิบดาวผม สิบยี่สิบดาว มาถึงก็จะอัพอัพ skill สองไว้สามนะผมแล้วค่อยอัพ skill แรกเพื่อความไวเพราะว่า skill สองของทางด้านเซฟิตเนี่ยมันปะมันค่อนข้างที่จะไวมาก มันไวกว่า skill แรกสองวิเลยอะ เฮ้ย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  โอ้โห
An ally has been defeated.
เริ่มเหลือน้อยจัด จะมีคนมาเปล่าวะทุกคน ว่าเดี๋ยวมีคนมาเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเรียบร้อยกูตายไม่ใช่โดนขัดหนึ่ง โอ้โดนขัด ulti เจมน่าจะ skill แรกแล้วโดดอุ๊ยทำไมมันเบิร์ดแบกแล้ววะ โอ้โหเพมาไปปั๊มใครมาห้าตัวปะเนี่ยกูรู้แล้ว ชัดเลย ชัดเจมแจ่งแจ้แจ่มแจ้งเลยอ่ะ โอ้โหมีกลิ่น ตานี้มีกลิ่นทำไมเจมกดเจอแต่อะไรแบบ อะไรก็ไม่รู้อะ อะไรแบบซอยจูจัดอะ ตอนนี้เจมว่าเจมโดนซอยจูแบบเต็มระบบแน่นอนเลย
教えてやる。
โดนเต็มเบ้า โหไหววะ ไปทาจิแทงให้หน่อย แทง แทงให้หน่อย
Enemy has been defeated.
โอ้เชี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหไม่ปล่อยหนูโอ้โห เนี่ยปะเจมโดนแต่เวทอย่างเดียวเลยอะ ช่า ได้ดีเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวเจมเอาจริงละเจมจะไม่ตายละเดี๋ยวเจมจะเป็นเจ้าสัวดาบุยสะดุกุงละ เจมไม่ไหวแล้วเจมไม่ไหวกับพวกมันละและเจมหงุดหงิดละ
ฝากดูแลป้อมด้วย
และเจมแบบว่าเกี้ยวกาดละเจมจะเกี้ยวกาดละ เจมจะเกี้ยวกาดละเอ้ยแล้วป้อมกลางกูอย่าบอกนะว่า
Your tower has been destroyed.
โอ้ โอ้โหยีน่าเล่นดีจัด
An ally has been defeated.
ไม่เป็นไรขอขึ้นบ้านเรายากครับผมเพราะว่าเป็นทางด้านของ คาเฟนี่อันติศาสตร์แล้วก็อีกี้ที่เคลียร์ได้ตลอด ก็คือแบบเราเราก็แบบจะอาจจะชิวๆนิดนึง เป็น skin ฟรีที่สวยจัด นี่อ่ะกูโดดเข้าไปก่อนเลยไม่เจอ มันซอยจุ dark อยู่ มันซอยจุ dark อยู่เพี้ยน
Feel the burning flame.
เห็นไหมมีตัวอะไรอยู่ในนั้น เดี๋ยวเอาบูก่อนนะทุกคน ทำไมเพื่อนเราเข้าไปอ่ะอิกกี้อ๋ออิกกี้โดนล้วงสวยแล้วเพื่อนโดนล้วงสอง
Enemy legendary. Enemy double kill.
โอ้ยเจ็บหนูค่อนข้างเจ็บละหนูค่อนข้างเจ็บละ เพนเข้าไปล้วงอิกกี้กับคาไอคาเฟนี่เราแบบว่าโจะข้าวเหนียวแน่เลยอ่ะ เฮ้ยดูแข่งกันบ้างเปล่าวะเพื่อน ออกกันเวทดีคืออุ้ย อุ้ยกูขออุ้ยเชี่ยไม่ตายโอ้โห เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะไม่เป็นไรเดี๋ยวเจมเดี๋ยวเจมเอาให้ late game รอชมเลยกูได้ทอยละแล้วกูได้ทอยละแค่นั้นแล้วเดี๋ยวกูเอาให้ ไม่เป็นไรผม ฟาร์มไปเรื่อยๆรอได้โอมิอาร์มอีกอันนึงแล้วเดี๋ยวเจมจะเป็น god โอมิอาร์มได้ตีแรงแล้วก็ได้เพิ่มเลือดให้ผมลด cooldown ด้วย ไปไปคืออะไรวะนะ แทงเข้าไปโอ้โหเพจแม่งหลบเฮ้ยตัวนี้ได้ถ้างี้เล่นได้เพื่อนมากูแทงให้อยู่สุดซอยสุดซอย สวยแล้ว สวยแล้วอุ้ย แล้วกูเอาไปสอง ไอเจเอาไปสองแล้วแล้วกูโดดแล้วกูแทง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 แล้วเอากูเอาไปสามไอเจเอาไปสามกูแทงอยู่เพื่อน แล้วกูแทงถึงแล้วกูตีแล้วกูตีแล้วกูย้ำวอตคิวโอ้โหถ้ายีน่ามานี่เจมน่าจะ เมกาเขาอ่ะเฮ้ยเพื่อนโอ้โหซอยจุ เฮ้ยเรามาเคลียร์คลิปกลางครับผม เอาปะล่ะมึงกับกูหนึ่งหนึ่งปะล่ะมาดิ มาดิ ก็มาดิกูกลัวมึงปะล่ะเพื่อนกูกลัวมึงปะล่ะเยนะ มาดิกูกลัวมึงปะล่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเอาอยู่ไม่เป็นไรผมเอาอยู่ อ่าแล้วมึงตายดิโอ้ยเชี่ยโดนขัด อ่า
Down.
ยีน่ามึงเล่นดีมาตั้งนานอยู่ดีมันจะพลาดมันก็พลาดง่ายอย่างนี้เลยเนาะ สวยดิอย่างนี้ก็ซอยโจ๊กข้าวเหนียวแน่ดี จ้า เดี๋ยวไอ้เจมเอาให้แค่นั้นแหละ ไอ้เจมเอาจริงละแต่สกอร์สกอร์ตามอยู่สิบตัว
An ally has been defeated.
เอ อพี่หยานกูก็ยังคงไม่หยุด เฮ้ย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 เล่นแม่งดิไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวกับมึงละกูไม่ไหวกับมึงละนะเฮ้ยเพนเอาเพนก่อนเพื่อน ก็กูย่ำใส่เพนเพนตายอ่าแล้วตัว damage มันตุยตัว damage มึงตุยเฮ้ยแล้วกูแทงเฮ้ยเอาหน่อยทีเดียว ทีเดียวได้ไหมโอ้โหทีเดียวจริง ไม่ตายทีเฮ้ยระวังสายนะมีเยน่าเพื่อนพุ่มแอลซ้าย แล้วกูแทง โอ้ไม่ตายเชี่ยโอ้โหสวยจัดทีเดียวยี่ เจมชอบแบนลิเลียนะมาดิแล้วมึงเอาใช่ไหมมึงอยากจะตายใช่ไหมคือเจมชอบแบนลิเลียหน้ามากเลยนะเพราะว่าอย่างที่เห็นมันรอดง่ายถ้าเป็น mage ตัวอื่นก็คือโดนง่ายซอยจูแตกแล้ว โอ้โห carry หนึ่งหก top lane หนึ่งหกไม่เป็นไรผมคนเรามีการผิดพลาดกันได้เดี๋ยวไอ้เจมเอาให้แค่นั้นแหละและไอ้เจมได้เกิดและไอ้เจมรวยมาก ไอ้เจมเป็นเจ้าสัวดาบุย บอกแล้วว่าเดี๋ยวไอ้เจมเอาให้ late game เฮ้ยเชี่ยโดนอีกแล้ว carry กูเฮ้ยไล่ไปเลยไล่ไปเพื่อนเอาให้ตาย ฆ่ามัน ข้างหลังเพนเข้าไม่ใช่ยีน่าพูดผิด เฮ้ยยีน่าแดดไม่ติดแหลกกว่าตัวนี้ก่อนเลยละกันตรงนี้กลัวไปหนึ่งกลัวไปหนึ่ง กลัวไปหนึ่งละ แล้วกูแดดฆ่าลัดช็อตด้วยมาดีแล้วกูลัดช็อตด้วยกูลัดช็อตด้วยมาดี มาดี โอ้โหยีน่ายืน warp ตรงนี้โอ้โห หน้าเล่นล่างเนี่ยหน้าเล่นล่างจัดเลยอะ
Team has destroyed a tower.
หน้าเล่นล่างจัดเลยอะ เซฟิกก็เป็นตัวที่เล่นง่ายนะผม เฮ้ยเจมว่าเดี๋ยวมันมาแน่รอเลยจับตาเลยจับตาเลย จับตาเลยเพื่อน โดน แทงอยู่โอ้โห ตี โอ้โหมาดิแทงสวนไหมเจมไม่ได้ skill สักทีไอ้ย่าเห็นปะ แม่งไม่ได้ skill สักที เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วทำไมป้อมตีหนูอ่ะอ๋อทาจิ ulti อยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราดันไปเรื่อยๆเอ้ยต้องไปเอา dark ว่ะกลับบ้านไปเอา dark ดีกว่ากลับบ้านลีได้กลับไปเอา dark ได้ปะ กลับไปเอา dark ได้ปะ
Tower.
กูทำให้แล้วอ่ะเพื่อนเอาหน่อยวะมาเดี๋ยวเจม set item เดี๋ยวเจม set item ที่มีทุกชิ้นก่อน ไม่รู้ว่าเจมจะได้ใช้หรือเปล่า เฮ้ยพี่หยานกูเปิด dark อยู่คนเดียวเฮ้ยช่วยพี่หยานหน่อยเพื่อน my friend แทงแทงแทง เฮ้ยเพนมาอ้าวแล้วกูได้แล้วกูตีมาดิอ้าวเกมผิกไหมเนี่ยเกมเผ็ด เกมเผ็ดน่าจะตายป่ะอุ้ยสลิมไม่ตายเออตัวนี้ งั้นกูก็ยำเขาที่หน้าแล้วกูแทงไม่ตาย support ได้ kill น่าจบละอันนี้น่าเจมว่าน่าจะจบละ แล้วใหญ่กูเกิด เฮ้ยไปตัด wave กลาง wave หนึ่งได้ป่ะที่หน้าดันน่ะ น่าจะมีคนไปเยอะเลยเฮ้ยไม่ต้องไปเยอะ เพื่อนกลับมา เพื่อนกลับมาตรงนี้ได้ป่ะแดดหลอกไปก่อนหนึ่งที โอ้ยเลนาแม่งโป๊กทีเดียวหายเลย สวย อ่าแล้วเลน่าและกูแทงโดนพอดีเลน่ามึงมายืนมึงไม่ skill อะไรเลยวะยีน่าเอ้ยเอาแม่งดิเอายีน่าดิ สวย เวลาแล้วน่าจบแล้วผมตอนนี้เพราะว่าไอเจมันแบกไงไอเจมเอาให้แค่นั้นล่ะ ไอเจมันซอยจุน่ะเนาะ เดี๋ยวรอเลยจับตาเลยฆ่าก่อนฆ่าก่อน เฮ้ยเพนมาโอ้โหโดนใบ ไปหนึ่งตีอยู่ซอยจุอยู่อุ้ยแทงไม่ถึง แทงหน้าให้ เอออ่าแล้วกูไม่ตายกูแข็งแกร่ง <laughs> บอกแล้วก็ใหญ่พี่เอาจริงแค่นั้นแหละ ก็ประมาณนี้ผมจบลงไปแล้วโอ้โหแบกอีกตามเคย เหลือเชื่อชะมุดเลยอู ก็เต็มปอดเหมือนเดิมครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้เจมด้วยผมเกมตามเกมตามเราก็ต้องฟาร์มทำ wave ฟาร์มทำ wave เริ่มจากกลางแล้วก็ซ้ายขวาเข้าพร้อมกันก็ประมาณนั้นนะผม ถ้าใครอยากให้เจมเล่นตัวอะไรนะสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากุ๊กกู